สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมผมครับแจ็ครามีสไตล์บแจ็คชื่นี้ไม่มีเสียครับผมวันนี้มาพร้อมกับโกดังแตกแน่นอนนะผมบอกเลยโกดังแตกแน่นอนสําหรับวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะรับลดเพียง1000บาทเท่านั้นกับบิ๊กไบค์นะครับรับลดเพียง1000บาทเท่านั้นนะครับผมเครดิตดาวเพียง1000บาทเท่านั้นนะครับกับโปรโมชั่นโกดังแตกนะนะครับสำหรับพี่พ่ท่านใดที่หาอยู่นะครับผมนะรุ่นไหนแบบไหน นะครับฝากกดติดตามไปยาวๆก็พี่นะฝากกดซับสไครต์ฝากกดติดตามด้วยก็พี่นะหารุ่นไหนแบบไหนอยู่ทักทายเข้ามาได้พี่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมร้านเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น,นครับพี่มีหน้าร้านชัดเจนครับผมนะอินบ็อกเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้พาพี่ๆมาชมกับรถที่เข้าร่วมโปรโมชั่นกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นโตดังแต่ดาวเพียง1000บาทเท่านั้นนะครับออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพครับพี่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงหน้าบ้าน นะครับพร้อมบริการจัดส่งถึงที่นะครับผมนะนะครับออกได้ทุกจังหวัดนะครับพี่นะครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับนะติดตามกันไปยาวๆครับพี่สําหรับวันนี้นะครับกับโปรโมชั่นเครดิตดีดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นมีคันไหนรุ่นไหนบ้างชมกันได้เลยครับนะครับผม นะสำหรับคันแรกคันนี้ละกันครับผมกับโปรโมชั่นดาวเพียง1000บาทเท่านั้นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพาร,ารบอฟรีค่าประกันรถหายนะครับพรเพียง2,700กว่าบาทเท่านั้นนะครับพรเพียง2อ4 9นเยบาทนะครับ48งวดหรือว่า4ปีเท่านั้นนะครับผมกับยามาฮ่า MT 03กับเครื่องยนต์สสูบ3 0 0ซีซีของแบรนด์ยามาฮ่านะครับรอ,อแบบนี้สไตล์นักเก็ตครับนะ รอๆแบบน,นี้ราคาเงินสดเท่าไรเอ่ยนะครับราคาเงินสดคันนี้เปิดราคาเพียง85,000บาทเท่านั้น Hindu นะครับผมสําหรับราคาเงินสด85,000บาทเท่านั้นครับพี่นะครับสาหรับพี่ๆท,ที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับต้องการจัดไฟแนนซ์นะย้ําครับพี่ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทําส Barnes ัญญาถึงหน้าบ้านนะครับดาวเริ่มต้นเพียง1000บาทเท่านั้นนะครับผมดาวเริ่มต้นเพียง1 0 0 0บาทเท่านั้น ผ่อนเดือนละ2 7 4 9บาทนะครับไฟแนนซ์กรุงศรีออตโต้ครับซึ่งมีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทําสัญญาถึงหน้าบ้านการทําสัญญาทํายังไงครับผมนะการทําสัญญายังไงยินบ็อกเข้ามาได้พี่นะยินบ็อกเข้ามาได้ทักข้อความเข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมนะครับถ้าหากว่าสนใจพร้อมทําสัญญาทางร้านส่งเลขที่บัญชีบริษัทให้ก็คือเลขที่บัญชี หอจกประกอบชัยโมโตเท่านั้นนะหอจกประกอบชัยโมโตรประกอบชัยโมโตเท่านั้นไม่มีเลขบัญชีอื่นนะครับไม่มีเลขบัญชีบุคคลนะครับไม่มีอ่าไม่มีอ่าเลขบัญชีชื่อบุคคลนะ เราโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นมัดจําเพียง1000บาทเท่านั้นนะครับมัดจําเพียง1,000บาทเท่านั้นนะครับทำสัญญาไม่ผ่านเงิน1,000บาทเราคืนจอง ,1,000 บาทเต็มไม่ได้เก็บมัดจําแม้แต่บาทเดียวนะครับเงินมัดจํา1,000บาทเป็นเพียงการล็อกรถแล้วก็ออกไปจองส่งงานเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับนะอีกหนึ่งครั้งสําหรับคันนี้กับ Yamaha MT ศูนย์สาม 03, ปี2018 ราคางระสดอยู่ที่85,000บาทนะครับเครดิตดีดาวอยู่ที่อ่า1,000บาทผ่อนเดือนละ2,700บาทนะครับ48งนวดมาครับสำหรับพี่พท่านไหนที่ต้องการรถปีใหม่ๆนะครับปีใหม่ยังไงครับพี่ปี2023มาพร้อมกับโฉมใหม่คันนี้นะตัว cbr 5 0 0 r โฉมใหม่โชมหน้าอั side down นะครับ โช้หน้าอัพไซด์ดาวยางหน้าหลังเหลือๆนะครับมือเบรกมือคัตแต่งมาให้นะมือเบรกมือคัตใส่ของแต่งมาให้นะครับสไตล์เดิมๆหล่อๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดสนใจไหมกับรถปี2023นะครับกับท่อคาร์บูิกเสียงพรกๆหนึ่งใบท้ายสั้นนะนะครับมีท้ายสั้นมาให้รถสีดำปี2023หล่อๆแบบนี้นะครับกับสไตล์สปอร์ตกับเครื่องยนต์สสูบ 500cc กับแบรนด์ Honda CDR 500R นะครับรอๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดสนใจไหมนะครับคันนี้เช่นกันกับเข้าร่วมโปรโมชั่นดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นนะครับเข้าร่วมโปรโมชั่น1,000บาทดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นผ่อนเดือนละ3,000นะครับผ่อนเดือนละ3,700บาท60นวดผ่อนเดือนละ3,700บาท60นวดสำหรับราคาเงินสดอยู่ที่149,000 ขอภัย1 4 0 0 0 0ส0 0มบาทเท่านั้นนะครับ1 4ึ่0 0บาทสำหรับราคางาสดนะครับจะเห็นได้ว่าป้ายเราเนี่ยปกติดาวอยู่ที่5,000บาทนะวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับโกดังแตกกันไปเลยนะครับโกดังแตกกันไปเลยดาวเพียง1000บาทเท่านั้นผ่อนเดือนละ3,700บาทเท่านั้นนะผ่อนเดือนละ3,700บาทเท่านั้น60งนวดไฟแนนซ์คูณเสือออโต้เช่นกันนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการลด สวยๆนะครับพร้อมออกวิ่งทิพย์ปลายฝนต้นหนาวนี้ไม่ควนลาดเลยนะครับออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะ5 0 0 c ีไม่ถูกใจใช่ไหม5 0 0 c ีไม่ถูกใจครับพี่มากับ7 0 0 c ีแล้วกัน นะครับมาพร้อมกับสไตล์เลโทรคัสสิบเซีซีกับตัวยามาฮ่า XSR 7 0 0ปี2018ตัวนี้นะครับโอ้โหกับเครื่องยนต์สสูบ7จ็รซีซีกับแบรนด์ยามาฮ่านะครับในรุ่น XSR 7 0 0นะครับสไตล์เลโทรคัสสินะครับหล่อๆตากลมนะหล่อๆตากลมไฟท้ายกลมกระจกมองข้างกลมนะครับปี2018ครับพี่หล่อๆแบบนี้นะครับ สไตลย์ย้อนยุคเลโทนะครับผมอ่ามีพี่ๆท่านใดสนใจไหมในะรับโดยรวมสวยโอเคทางร้านเรามีบริการเซอร์วิสให้ก่อนส่งมอบทุกคันไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนหัวเทียนนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียนกองอากาศไล่น้ํายาลอเย็นท่ายางแตก แต่สภาพไม่พร้อมใช้งานของเราเปลี่ยนยางหน้าหลังให้เลยนะครับถ้าตัวไหนที่อ่าไม่พร้อมใช้งานเราเปลี่ยนให้เลยไม่ต้องรีรอไม่ต้องขอเราจัดให้แน่นอนนะครับกับรามิสไตล์บายแจ็คชื่อนี้ไม่มีเสียนะครับออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะครับโอนมาจําเข้าที่เลขที่บัญชีหอจก,กอประกอบชัยโมโตเท่านั้นไม่มีเลขที่บัญชีบุคคลอื่นนะครับผมนะเลขที่บันชี้ที่บัญชีเดียวเท่านั้น นะครับคันนี้ยามาฮ่า XR 700ปี2018นะครับกับโปรโมชั่นโกดังแตกดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นนะครับราคาเงินสดเปิดที่159,000บาทครับราคาเงินสดอยู่ที่159,000บาทนะครับดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นเครดิตด e ีใช้เงินดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นผ่อนเดือนละ4,600บาท48งวดนะครับจัดไฟแนนซ์สูงสุดได้48งวดนะครับหรือว่า4ปีเท่านั้นเองนะครับ ่ันสบายๆแบบนี้เพียงเดือนละ4,600บาทเท่านั้น48นวดนะครับกับโปรโมชั่นโกดังแตกกับเลดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นนะมือเร็วโอนไวได้ขับแน่นอนครับพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่คิดกานอยู่คิดได้กับพี่แต่ว่ารถคันที่พี่สนใจออกไปแล้ว นะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดที่คิดว่าไม่เป็นไรรถคันนี้ไม่ใช่ของเรารอคันถัดไปครับพี่นะครับผมเพราะว่าเรามีรถเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเรามีรถเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วครับพี่นะมีรถให้เลือกมากกว่า7 0็ดันนะครับอยู่ข้างในอีกวันนี้คัดสรรโปรโมชั่นดีๆกับโปรโมชั่นโกดังแตกดาวเพียง1000บาทเท่านั้นนะครับเนะี่ย นะครับผมกับโปรโมชั่นโกดังแตกกับพี่นะครับผมมาอีกหนึ่งคันกับคาวาสกินะครับแซดหกปี2019นะครับไม่ชอบ3 0 0ร้อยซีซีไม่ชอบ5 0 0ร้อยซีซีไม่ชอบ7 0 0ร้อยซีซีมาดูคันนี้กันก่อนกับคาวาสกีแซดเก้าร้อยอ้าขออภัยพี่แซดหกห้าศูนย์้จะไปเก้าร้อยอย่างเดียวเลย <laughs> นะครับกับคาวาสกีแซดหกห้าศูนย โค้งเขียวปี2019กับเครื่องยนต์2ส,สูบเสียงลั่นๆทอ็อกต้นนี่มหาศาลผมบอกเลยนะทอ็อกต้นนีน่เหลือๆนะครับรถที่มีน้ำหนักเบานะรถที่มีน้ำหนักเบานะขับง่ายนะครับการเข้าโค้งนี่คล่องแน่นอนนะครับมืออะไรไมาให้บ้างสำหรับคันนี้กับมือเบรกนะมือเบรกมือคัสแต่งนะกระจกนะครับกระจกแต่งปั๊มแต่งนะครับนะ้ายสันนะ ขายสั้นรอๆแบบนี้มีมาให้ครับพี่นะพร้อมบริการเซอร์วิสให้ก่อนสมมอบทุกคันนะพี่ย้ําว่าทุกคันนะครับไม่มีคันไหนว่าเอ้ยน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมานี่วานะครับเราเปลี่ยนให้ถึงแม้เปลี่ยนมาเราก็เปลี่ยนให้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจอดนานหรือยังนะครับเขาจอดนานหรือยังแต่ทางเราเปลี่ยนให้ครับพี่ไม่ต้องห่วง นะครับพร้อมรับประกันหลังการขายอีกเช่นเคยนะครับมีปัญหาในระหว่างการรับประกันทางเราดูแลให้ฟรีนะครับนะไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มนะทางเราออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับพี่เพราะฉะนั้นแล้วซื้อกับเรามั่นใจได้ที่นะครับรามิสสไตล์บาแจ็คชื่อนี้ไม่มีเสียกโกดังบิ๊กบมือสองครับนะหารุ่นไหนแบบไหนอยู่มาชมกันได้เลยนะครับราคาเงินสดคันนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับนะราคาเงินสดคันนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับเอาไปเลยพี่ 1 5 0 0 0บาทเงินสด15,000บาทฟังไม่ผิดครับพี่15,000บาทกับรถปี2019กับแซด0จะบ้าก,กระมังไม่ได้บ้าครับพี่นะขายราคานี้รถไม่มีอุบัติเหตุไ,ม,ไม,ม่ไม่ล้มไม่ล้มไม่ชนด้วยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะรถแบบนั้นไม่มีมาที่เราแน่นอนนะครับการันตี รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ําแน่นอนนะครับผมไม่เอารถมาสวมนะครับเพราะฉะนั้นราคาเงินสดผมเปิดราคาที่1นึ0 0แบาทนะครับผมเครดิตดีใช้เงินดาวเพียง1000บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีใช้เงินดาวเพียง1 0 0 0บาทเท่านั้นผ่นะน 1, ททนนอนเดือนละเท่าไหร่ครับผ่อนเดือนละ3,800บาทครับพี่นะผ่อนเดือนละ3 8 0 0บาท48นน่งวดหรือว่า4ปีเท่านั้น นะครับเขาร่วมโปรโมชั่นโกดังแต่ครับผมนะดาวเพียง1000บาทเท่านั้นออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้ครับพี่นะหรือว่าอินบอ์เข้ามาได้เบอร์โทรติดต่ออยู่ข้างล่างครับพี่ต้องสนใจครับพี่นะคำว่าสนใจครับพี่โทรเข้ามาได้เลยนะได้คุยกันแน่นอนครับพี่นะนะครับโทรเข้ามาได้เลยครับได้คุยกันแน่นอนปรึกษากันได้ครับพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับนะมาพูดคุยปรึกษากันได้ว่าอาชีพนี้ออกได้ไหมใช้เอกสารอะไรบ้าง ผมอยู่ต่างจังหวัดต้องใช้เอกสารอะไรบ้างดําเนินการยังไงโทรเข้ามาได้เลยพี่หรือว่าทัชแชทเข้ามาได้เลยเราพูดคุยกันครับนะเราพูดคุยกันเพื่อหาทางออกนะครับพีนะ่อีกหนึ่งครั้งแซ5 0หกห้าศูนย์ปีสองพันสิบเก้าเปิดราคาเงินสดที่หนึ่งแสนห้าพันบาทครับเครด,ดิตดีใช้เงินดาวเพียงหนึ่งพันบาทเท่านั้นผ่อนเดือนละสามพันแปดร้อยบาทครับผมสีนน่สิบแปดงวดยาวๆครับวันนี้ผมบอ,อกเลยยาวๆกับโปรโมชั่นดาวเพียงหนึ่งพันบาทนะครับผมนะ คันนี้แล้วกันครับกับตัวคาวาซากินะครับนินจา400นะครับนินจา400สีเขียวอ่าสีดำอ่าครับโอ้โ oh หทำไมมันรอบแบบนี้ตัวนี้ขายราคาเงินสดอยู่ที่1 0ึ่0 0สนหนึบาทนะครับ119,000บาทครับพี่เครดิตดีดาวอยู่ที่1,000บาทนะครับเครดิตดีดาวอยู่ที่1,000บาทผ่อนเดือนละ3,000 300รบาทเท่านั้นนะครับผมพ่อนี้ลอันละ3,300บาทเท่านั้น48งนวดนะครับมาจัดมาโดนกันได้นะติสติ๊กเกอร์มาให้รอบคันมีทอ่อมาให้อีกท้ายสั้นนะครับมีทอ่อแต่งมีท้ายสั้นนะครับผมเราๆอแบบนี้หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนคาวัสกีนิจานี่เรามีอยู่3คันครับพี่เอ๋มน,นะไปชมกันอีก1คันนะครับผมตัวนี้สีดําสีดาเทาปีไหนเอ่ยสีดำเทาเป็นตัวตัว,ตวท็อปนะ เป็นตัวท็อปเปตัว HG เป็นตัวกุญแจคีเลตนะครับผมน,นะเป็นตัวกุญแจคีเลตตัวท็อปมือย้อนแสงในนึนงพี่ขอภัยครับนะครับเปตัวท็อปกุญแจคีเลตปี2021ครับปี2021ครับผมนะตัวท็อปด้วยปี2021นะครับสีดํารถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับสมบูรณ์เลยพี่นะครับผมราคาคินะคสดเท่าไหร่เอยคันนี้เขาร่วมโปรโมชั่น ดาว1000บาทเช่นกันปี2021กับ Ninjia 0 0 HG ตัวท็อปนะครับราคาเนสดตัวนี้เปิดอยู่ที่1 1 9 0 0 0บาทครับ119,000บาทนะครับผมเรารอเช่นกันครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพาระบฟรีค่าประกันลดหายนะครับผม1 1 9 0 0 0บาทครับโปรโมชั่นโกดังแตกครับผมดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเงินละ3,000 สองร้อยบาทครับผมหกสิวดนะครับพอเน,น้นละ3,200บาทครับผมหกสิวดนะครับพี่นะ่ารอๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดสนใจไหมนะครับหรือว่าชอบสไตล์นักเก็ตชอบไหมสไตล์นักเก็ต4 0 0นะครับสไตล์นักเก็ตครับผมกับตัวคาบาสก k i ซต0 0ครับผมนะ z ซต0สีน้ำเงินดำตัวนี้ปี2,019นะครับปี2,019เปิดราคาอยู่ที่95,000บาท เปิดราคาอยู่ที่95,000บาทครับพี่กับเครื่องยนต์2สูบ 400cc นะครับกับเครื่องยนต์2สูบ 400cc นะครับแบรนด์ Kawasaki ่าเซ400นะครับผมรอๆเป็นนี้ราคางินสดอยู่ที่95,000บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่อยากเสียดอกเบี้ยนะตัดสดได้ครับพี่ตัดสดได้ครับราคางินสดอยู่ที่95,000บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นโกดังแตกเช่นกันดาวเพียง1,000บาทครับพี่ผ่อนเดืนละ3,100บาท48งวดฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบรฟรีค่าประกันลดหายนะครับรอ,อครับพี่ไปกันยาวๆครับผมนะยังมีรถให้ชมกันอีกมากมายนะครับผมกับตัวคาวาสกิมินกา400ปี2019สีเขียวดำนะครับปี2019้คันนี้นะครับราคาไม่ถึงแสนนะครับราคาไม่ถึงแสนลดบ้านแท้1 0 0ซการันตี นะครับนะเซอร์วิสให้ก่อนส่งมอบทุกคนันเช่นเคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียนกองอากาศนะครับไล่น้ํายาหล่อเย็นไม่ว่าจะเป็นโซ่สเตอร์ถ้าหมดนะถ้าหมดสภาพเราเปลี่ยนให้นะครับพี่นะครับถ้าเสื่อมสภาพหมดใช้งานไม่ได้เราเปลี่ยนให้นะครับรนะรบ,บริการเซอร์วิสให้ก่อนส่งมอบทุกคนัน <laughs> พูดเร็วไปต้องขออภัยด้วยนะครับพี่เพราะว่ามันมีรถอีกเยอะหลายคันที่ที่เราต้องพาไปชมกันนะครับ มีรถอีกเยอะหลายคันที่เราต้องพาไปชมกันนะพี่ใช่แล้วก็อากาศมันค่อนข้างร้อนด้วยกล้องมันจะตัดไปนะครับจะดูรถไม่ครบทุกคันนะคันนี้ปี2019ครับนะครับปี2019ราคาเงินสดไม่ถึงแสนผมเปิดราคาอยู่ที่95,000บาทเท่านั้นนะครับ9 5 0 0หครับพี่นะ9 5 0า0บาทครับพี่ถึงเงินสดมาได้เลยนะถ้าเกิดว่าไม่อยาก เสียดอกเบีย้ยนะครับพี่นะถึงเงินสมมาเลยจ่ายโป๊ะหน้าร้านสามารถขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมนะพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับเข้าร่วมโปรโมชัน่นเข้าร่วมครับพี่วันนี้ผมคัดเลือกแต่รถที่เอ่อเข้าร่วมโปรโมชั่นมาให้นะครับผมนะดาวหนึ่งพันบาททุกคันเลยที่ผมแจ้งไปในวันนี้นะครับดาวหนึ่งพันบาททุกวันคันนี้ดาวหนึ่งพันบาทผ่อเนเดือนละเอ่อ3,100บาท48งวด นะครับขอภัยพี่ผ่อนเดือนละสามพันสามพันสองขอภัยพี่ฮะผ่อนเดือนละสามพันสองรบาทนะครับผมสี่สบแปวดนะครับผมกับนินจา400นะครับกับนินจา400ปี2 0 1พันสิบเก้านะครับผมสามพบาทนะครับสี่สนะิบแปดวดน่ารอ,อแบบนี้มีพี่พท่านใดสนใจไหมคะเลดิตดีด,ดาวเพียงหนึ่บาทเช่นกันนะครับ มีนะครับมีไปชนหน,หน้ากันอุ้ยผ่านไม่ได้คันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องตัดก่อนขอไยพี่นินจา4 0่เอ้ขอไปพี่แซดสี่้ยปี2อ2พคี่ดันนี้ปี2 0 2พันีราคาเงินสดที่1น0 0 0แสน่ะ99,000บาทนะไม่ถึงแสน99,000บาทสีเขียวดำนะครับผมตัว SE นะครับปี2021 ราคาสด99,000บาทครับนะครับดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นผ่อนเดือนละ3,100บาทครับพี่ผ่อน3,100บาท60งวดนะครับโปรโมชั่นดาว1,000บาทนะครับผมราคาสด99,000บาทเท่านั้นมาจับมาโดนกันได้ครับไปอีกครับยาวๆพี่ยาวๆไม่ชอบเซต400ใช่ไหมมี300มพี่มีครับนะมาจัดกันนะเลยจ้าคันนี้ราคา55,000บาท 55,000บาทครับพี่ฟังไม่ผิดครับราคาเงินสด55,000บาทจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยกับคาวาสกีแซดสามร้อยปี2018นะรถปีใหม่ๆด้วยนะปี2018ันสิบแไม่ช้ำนะครับไม่ช้ำมบบอบไม่ช้ำนะครับนะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย55,000บาทเครดิตดีดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีดาวเพียง1 0 0 0บาทเท่านั้น,นะ 1, ททน,นแล้ว 8เอ้ยห้าหมืนห้าี่มันจะผ่อนอะไรครับผมบอกเลยผ่อนเพียง2,100ับาทเท่านั้นผ่อนเพียง2,100บาทเท่านั้นสี่วดนะครับหรือว่าสปีเท่านั้นเองนะสบายไหมพี่สี่พันหยเนี่ยผมบอกเลยสบายมากนะสบายกระเป๋ามากจริงแค่เพียงสองพบาทครับผมสี่วดนะครับลดปีสองพด้วยราคาสดแปดเอ้ยห้าหมบาทนะครับ 55,000บาทกับ Kawasaki Z300 ปี2018ลดพึ้นเข้ามาใหม่เลยสําหรับคันนี้กับตัว Honda นะครับ CBR 500R นะครับ Honda CBR 500R คันนี้ลดพึ่งเข้ามาใหม่ปี2020นะครับปี2020คันนี้ผมขายอยู่ที่95,000บาทดาวอยู่ที่95,000บาทพอนผอนเลือ3,300บาทกับ60งวดไอนั้น กรุงศรีออตโต้ครับพี่นะครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงบ้านแล้วสภาพเดิมๆสวยๆคันนี้รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นนะรถบ้านแท้ครับพี่นะไปรับซื้อถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับ95,000บาทครับเครดิตด,ดีดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นนะครับผมเครดิตด,ดีดาวเพียง1,000บาทเท่านั้นผ่อนเดือนละ3,300บาท60งวดนะครับผมผ่อนเดือนละ3,300บาท60งวดครับพี่ นะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับพี่หารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาได้เลยคอมเมนต์เข้ามาได้พี่รานิีสไตล์บายเจคชื่อนี้ไม่มีเสียนะครับผมนะทักทายเข้ามาได้ครับพี่นะครับทักทายเข้ามาได้พี่เห็นไหมฝนจะตกแล้วนูนมืดมาละดำมาเลยนะครับกล้องไม่จะตัดโอเคขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะพี่นะครับหลายๆพี่หลายๆหลายๆท่านนะครับผมที่ ดูมาตลอดติดตามมาตลอดนะครับผมทักทายคอมเมนต์เข้ามาตลอดนะครับพี่ต้องขอขอบคุณจริงๆนะนะครับขอขอบคุณจริงๆที่ที่ยังนะครับรักกันอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับเราเดินทางมาเกือบ5ปีแล้วนะที่เราติดตามกันมาเนี่ยนะครับพูดคุยมาเนี่ยเราเกือบ5ปีแล้วนะนะครับผมนะขอบคุณพี่เพืท่านจริงๆที่คอยนะครับสนับสนุนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาที่ร้านทักทายกันนะพี่นะ นะครับผ่านมาจังหวัดขอนแก่นของเราพี่อย่าลืมครับเข้ามาที่ร้านของเราได้มารับน้ําดื่มเย็นๆมานั่งพักรถนะพักเหนื่อยก่อนนะครับยินดีให้บริการทุกท่านสําหรับวันนี้ลาบก่อนครับสวัสดีครับ